10 โอปป้าดาราไทย โสดในวัย 30 อัพ งานดี ดีกรีความฮอตทวีตามอายุ 1. ออฟ ชุมพล ปัจจุบันอายุ 30 ปี สำหรับหนุ่มออฟนั้น สถานะหัวใจก็ยังโสด เจ้าตัวขอโฟกัสเรื่องงานเป็นหลักนั่นเอง 2. มิว ศุภศิษฏ์ ปัจจุบันอายุ 30 ปี หนุ่มคนนี้เขามีแฟนคลับล้นหลามมากมายหลายประเทศ ด้วยความสามารถไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือร้องเพลง เขาก็ทำได้ดีไปซะหมด แต่สถานะหัวใจของหนุ่มมิวนั้นก็ยังโสดอยู่นะครับคุณผู้ชม 3. ไมค์ ภัทรเดช ปัจจุบันอายุ 31 ปี พระเอกหนุ่มหล่อที่เพิ่งจะโสดแบบหมาดๆ ที่ตอนนี้สถานะหัวใจก็ยังโสดอยู่ เจ้าตัวขอโฟกัสกับงานอย่างเต็มที่นั่นเอง 4. บิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ ปัจจุบันอายุ 32 ปี หนุ่มคนนี้เขาก็เป็นขวัญใจของสาวๆ มากมายไม่น้อย เห็นหล่อๆ หน้าเข้มๆ แบบนี้ แต่หัวใจนั้นก็ยังโสดอยู่นะครับคุณผู้ชม 5. สนยุกต์ ปัจจุบันอายุ 33 ปี หนุ่มหล่อหน้าตี๋ที่มองกี่ทีก็ละมุนอกละมุนใจเป็นอย่างยิ่ง สถานะหัวใจของหนุ่มคนนี้ก็ยังโสดอยู่ เพราะเจ้าตัวนั้นอยากโฟกัสกับงานก่อนนั่นเอง 6. เวียร์ ศุกลวัฒน์ ปัจจุบันอายุ 36 ปี พระเอกหนุ่มมาดเข้มที่เพิ่งจะโสดแบบหมาดๆ และแน่นอนว่าตอนนี้สถานะหัวใจของหนุ่มเวียร์นั้นก็ยังไม่มีใครเข้ามานั่นเอง 7. เป๊ก ผลิตโชค ปัจจุบันอายุ 37 ปี นักร้องหนุ่มโอปป้าขวัญใจของสาวๆ เป็นที่รักของแฟนคลับ หนุ่มคนนี้เขาก็ยังโสดแบบ 100% อยู่นั่นเองครับคุณผู้ชม 8. โป๊ป ธนวรรธน์ ปัจจุบันอายุ 39 ปี พระเอกหนุ่มหล่อมาดทะเลนคนนี้ก็ยังโสด 100% เช่นกัน เพราะเจ้าตัวนั้นยังไม่เคยเปิดตัวคบสาวที่ไหนเลยนะครับคุณผู้ชม 9. ซันนี่ สุวรรณเมธานนท์ ปัจจุบันอายุ 40 ปี พระเอกหนุ่มหล่อมาเซอร์คนนี้ก็ยังโสดให้สาวๆทรมานใจเล่น แต่เอ๊ะ เจ้าตัวยังแอบแง้มๆถึงสเปคสาวไว้ว่า ขอคนจริงใจนั่นเองครับคุณผู้ชม ปิดท้ายกันที่พี่ป้องณวัฒน์ปัจจุบันอายุ 43 ปี พระเอกรุ่นพี่คนนี้ก็โฟกัสกับงานซะส่วนใหญ่ ยังไม่เห็นพี่ป้องของเรานั้นเปิดตัวคบหาใครในตอนนี้ เชื่อว่าพี่ป้องนั้นก็ยังโสดแน่นอนครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ